แม่มาออกว่าหนึ่งแล้วก็มาสี่นี่เลยค่ะหรือว่าให้หนูเรียงลำดับยังไงคะ เอาเรียงไปเลย อ๋อได้ค่ะ กันนะคะ ลำดับที่3ค่ะน้องอินดี้เด็กชายธนัทพัฒน์ธีระจารุวัฒน์ค่ะ ลำดับถัดไปค่ะน้องกัตโตเด็กหญิงพัฒสิรินัทภูยานสวัสดิ์ค่ะ ลำดับถัดไปน้องมิกกี้เด็กชายณัฐวัฒน์วงเจีย มองกล้องนะคะสื่อมวลชนคุณพ่อคุณแม่รอบันทึกภาพอยู่ ลำดับถัดไปค่ะน้องเอ็มออนเด็กหญิงเอ็มออนแก้วรำ เป็นความน่ารักสดใสที่ทุกคนอิ่มเอมใจค่ะลำดับที่9เด็กหญิงแพรวพันธ์ค้าขายหรือน้องแพรวค่ะ วันนี้นะคะเป็นหนึ่งสาวที่มาในชุดไทยประยุกต์แบบ fashionista สุดๆอ่ะ ลำดับถัดไปน้องออโต้เด็กชาย ปะนบประยูนหงค่ะ น้องออโต้ น้องออโต้ก็มาเดินแบบให้กับ Terminal 21 Pattaya ทุกปีใช่ไหมคุณแม่พี่ออนจำแม่นนะคะลำดับถัดไปน้องเพชรค่ะเด็กหญิงชลิดาสุนทรรุ่งสิริค่ะ น้องฟางข้าวเด็กหญิงกันกนิษฐ์คมทาค่ะ น้องไข่มุกเด็กหญิงชานิตาเชื้อตะโปน น้องนานาเด็กหญิงกีรติยาเข็มมาลัย น้องนับตังเด็กหญิงกัญญาพัฒน์เทียนชัย คนสวยหันหน้ามองพี่ๆสื่อมวลชนด้านหน้าเวทีนะคะเกียรติบัตรถ้วยรางวัลวันนี้เรามอบให้ค่ะ น้องมารีนาเด็กหญิงมารีนาปาริชาสตอลสกี้
Come enjoy famous
อ๋อคนสวยทางด้านนี้ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งคนสวยด้วยนะคะ
Come enjoy the sun and the sea. It's sunny
และน้องโลรี่เด็กหญิงโลรี่ปริชวันสตอลกี้ หนูเป็นฝาแฝดกันใช่ไหมคะลูกนั่นไงนะคะ โลลี่กับมารีน่านะคะ สวยงามมากๆและในช่วงนี้ค่ะขอขอบพระคุณคุณหทัยรัตน์โพเกตผู้อำนวยการศูนย์การค้า Terminal21 Pattaya ที่ได้ให้เกียรติมอบถ้วยรางวัลและเกียรติบัตรกับน้องๆในช่วงเวลานี้ด้วยนะคะขอบพระคุณพี่ส้มค่ะ ขออนุญาตให้ท่านได้พักผ่อนด้านล่างเวทีสักครู่นะคะแล้วก็จะกลับขึ้นมาถ่ายภาพกับน้องๆอีกครั้งหนึ่งในช่วงท้ายค่ะ และในวันนี้เรายังได้รับเกียรติจากอีกหนึ่งท่านนะคะท่านเป็นนายกสโมสรไลออนค่ะขอต้อนรับคุณอาริรัตน์สิริสังวรนายกสโมสรไลออนขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ ลำดับถัดไปค่ะน้องสหราเด็กหญิงสหราเซฟตัน ทั้งถ้วยรางวัลแล้วก็เกียรติบัตรนะคะ ให้น้องๆได้เก็บเป็นประวัติผลงาน น้องของขวัญน้องของขวัญเดินแบบนะคะเด็กหญิงลภัสรดาแย้มประยูน อันนี้ถึงคิวของหนูอย่างชัดเจนแน่นอนนะคะ ชอบรองเท้าน้องจะเลยทองมากๆนะคะ ชอบจังนะคะ ลำดับถัดไปค่ะน้องคทาเด็กชายคทาแย้มประยูน โอ้ยตัวเล็กนิดเดียวเอง น้องกี่ขวบครับคุณแม่ กี่ขวบคะ4 ขวบโอ้โหสุดยอดค่ะ4 ขวบเดินได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดานะคะพิธีกรเดินตกเวทีนะคะอายุเท่านั้นเก่งมากๆลำดับถัดไปน้องใบบุญเด็กชายบุญบัญชาเกษมสุขนพคุณค่ะ ก็มีเครื่องแต่งกายหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์นะคะ นอกจากจะเป็นชุดไทยแบบดั้งเดิมก็จะมีเนี่ยแหละค่ะ ชุดไทยประจำถิ่นประจำภาค ชุดไทยประยุกต์มากมาย ลำดับถัดไปน้องใบบัวเด็กหญิงบัวบุษกรเกษมสุขนพคุณค่ะ เขาต้องเป็นพี่น้องกันแน่เลยใช่ไหมคะใบบุญกับใบบัว เป็นแฝดกันเลยเหรอคะ อยากให้มาถ่ายรูปคู่กันจังเลยนะคะ น้องใบบุญกับใบบัวลำดับถัดไปค่ะ น้องปานเด็กชายตินภพลินไทยสงฆ์ค่ะ เอาคนนี้ น้องมี eye contact สายตากับพิธีกรผมเองนะคะ ลำดับถัดไปค่ะ น้องปรีมเด็กหญิงปพิชยาลินไทยสงฆ์ อยู่ไหมคะ อ๋อคนนี้ กำลังจะหลับไงพิธีกรกวนนะคะ น้องปายกับน้องปริมเป็นพี่น้องกันใช่ไหมคะ พี่น้องหรือฝาแฝดคะลูก พี่น้อง อ๋อพี่น้องกันนะได้เลย และน้องพีคค่ะเด็กหญิงพิมนภัสธีระนันทวานิช
Welcome to Thailand. Welcome to the land.